ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กะวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ครับมาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับคือเก่า ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนพิมาย ครับก่อนสิไปเบิ่งเฮากลับมาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันพุธที่ สิบเก้า กคหกหกนะครับ ลาวพัฒนาออก หนึ่งศูนย์ห้า แปดเจ็ดแปด ครับส่วนเลขล่างก็ออก ห้าแปดนะครับเนาะ งวดก่อนก็ออกห้าเจ็ด งวดนี้มาออกห้าแปด นะครับ เอาเปลี่ยนตัวหนึ่งนะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนพิมายงวดที่ผ่านมานะครับ ก็หลุดไปนะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าอาจารย์มันจับเลขน้อยหน่อยหน่อยหาง นะครับนี่ครับวันพุธที่ สิบเก้า กคหกหกลาวพัฒนาเซียนพิมาย นะครับบนวิ่งรูดสองกับหกก็หลุดไป ล่างวิ่งรูดหกกับศูนย์ กับบ่มาเนาะครับเนาะหลุดไป นะครับ เอาก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะครับ เอาวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ดพ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับ
ลาวพัฒนา
ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กค
วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
หกหกนะครับ
ดูไว้เป็นแนวทางครับ ลาวพัฒนา สุดใจพารวย สำนักใหม่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ดูไว้เป็นแนวทางครับ
เซียนพิมายครับ
ลาวพัฒนา
ครับก็คือเก่านะครับอาจารย์เป็นมาบนล่างนะครับ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ดูไว้เป็นแนวทางครับ
บนล่างวิ่งลูดนะครับเนาะเดี๋ยวเตรียมเบิ่งในโทรศัพท์กัน อาจารย์ส่งมาให้นะครับ บนล่างวิ่งลูด สาม สามกับหนึ่งนะครับ สามกับหนึ่ง เน้นที่สามนะครับ
สุขใจพารวย
ก็บ่หลายหางนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ให้มาหน่อยหางคือเก่า นะครับ จับคู่
สำนักใหม่ เข้ามาแล้ว
สามหนึ่ง สามเก้า สามเก้า สามเจ็ด โอ้เน้นสามไม่ดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนทุกกันตัวรองลงมากก็จะมี เก้า เก้าหก หนึ่งหก เจ็ดเก้า ครับมีแค่นี้นะครับ เจ็ดหาง ส่วนเก้าหกหนึ่งหกเก้าเจ็ดนี่เป็นตัวกันตัวรองนะครับ เอฟ ซี ส่วนตัวเด่น คือเด่นสาม นะครับ สี่หางนี่ครับ เอฟ ซี ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับเดี๋ยวพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งเนาะครับเนาะอาจารย์มันส่งมาให้นะครับนี่ครับ ลาวพัฒนา ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดทับหกหกมันบ่ครับ วิ่งลูดบนล่างสามกับหนึ่งเน้นสามนะครับ จับคู่สามหนึ่งสามเก้าสามเจ็ดสามหก ครับส่วนตัวกันตัวร่องก็เก้าหกหนึ่งหกเจ็ดเก้านะครับเนาะ ครับอาจารย์วงเล็บไป นะครับนี่คืออาจารย์เซียนพิมายหรือว่าอาจารย์ธวัชชัยนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอให้มันเข้าปังๆเด้องวดนี้ ครับ เอฟ ซี ก็สิได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาบนล่างวิ่งรูดสามกับหนึ่งเน้นที่สามเนาะครับเนาะ ครับสามหนึ่งสามเก้าสามเจ็ดสามหก ตัวกันเก้าหกหนึ่งหก เจ็ดเก้านะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผม เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม